ข้อที่ 14 กัน ในที่สุดก็มีโจทย์ที่เป็น เรขาคณิตแล้ว โจทย์ให้ข้อมูลมาว่ารูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าที่ชื่อว่า ABCDEF และเราก็ลาก AC กับ CE ลาก AC นะ กับลาก CE แล้วก็จุด M เนี่ยกับจุด N เนี่ยอยู่บนเส้นตรง AC แล้วก็ EC ตามลำดับ โดยที่ให้ข้อมูลมาว่า AM มีความยาวเท่ากับ CN โจทย์ถามว่า มุม BND เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีข้อมูลไหนที่โจทย์ให้มาบ้าง ก็มีแค่ให้ความยาวเท่ากันใช่ปะแล้วก็ แค่นั้นเลยนะ แล้วก็ถามหามุมเลย มี AM ก็คือเส้นนี้ AM ยาวเท่ากับ CN CN เส้นนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ใส่มุมที่โจทย์ต้องการลงไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆพยายามแบบไล่ไปเรื่อยๆ จนกว่าที่เราจะมีโจทย์ถามหามุม BND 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 บอกรู้จักแต่ BNK ครับ อันนี้ BND เราจะเห็นว่าตรง ND ไม่มีก็ลากเส้นนะ อ่ะลากเส้นไปตรงนี้ โจทย์ถามหามุม BND BND คือมุมนี้ รอไว้ก่อนเลย แต่ยังไม่รู้นะ จะทำยังไงดี เราจะเห็นว่าตอนนี้เรายังไม่มีมุมอะไรสักมุมเลย แต่โจทย์ดันถามมุมต้องทำไงดีล่ะ อ้าวมา ผลรวมมุมภายใน หลายๆคนน่าจะรู้ แต่บางคนอาจจะไม่รู้ ผมรวมมุมภายใน รูปหกเหลี่ยม แต่บาก็จะเป็น n ลบ2ก็คือ6ลบ2คูณด้วย180ก็จะมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่720องศานั่นเอง นี่คือผลรวมมุมภายในรูปหกเหลี่ยมนะ แต่แล้วก็ แต่ละมุม ใช่ไหมก็จะมีขนาดเท่ากับ720มันมีทั้งหมดอยู่6มุม ก็จะเท่ากับ120องศา นี่คือข้อมูลที่มีแน่ๆอ่ะเติมลงไปในรูป ตรงนี้120เอาเติมไปก่อนนะ ยังไม่รู้นะว่าจะใช้มุมไหนบ้าง อ่ะตรงนี้120ตรงนี้ก็120ตรงนี้ก็120อันนี้ก็120เติมไปก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าใช้ตรงไหน ถัดมาเราจะเห็นว่าแต่ละด้านนะมันต้องยาวเท่ากัน ถูกไหมแต่ละด้านเนี่ยของหกเหลี่ยมด้านเท่าอ่ะยังไงมันก็ต้องยาวเท่ากัน เท่ากัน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 หมดเลยเสร็จแล้วเนี่ยเราจะสังเกตเห็นอะไรไหมเราก็จะสังเกตเห็นว่าสามเหลี่ยม ABC ใช่ไหม มันก็จะเป็นกับสามเหลี่ยมไหนต่ออีกรูปหนึ่งคือพยายามจะใช้สามเหลี่ยมที่มันพอมองเห็นนะกับอีกสามเหลี่ยมหนึ่งก็คือสามเหลี่ยม CDE รูปนี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว พอเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแน่นอนว่ามุมที่ฐานก็ย่อมมีค่าเท่ากัน มุมที่ฐานเท่ากัน แบบนี้ เราก็เลยรู้ทันทีเลยว่ามุมตรงนี้ มุมตรง ABM BAM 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 ก็ควรจะมีค่าเท่ากับ30องศาจริงไหม แล้วก็มุม BCM ก็มีค่าเท่ากับ30องศาเช่นเดียวกัน เพราะว่ามุมภายใน3มุมรวมกันก็ต้องได้180องศา และทำนองเดียวกันมุม DCN มุมนี้ก็ต้องเป็น30องศาเหมือนกัน นี่นะ ใส่ไปให้ลบไหมเนี่ย แล้วก็มุม DEN ก็จะมีค่าเท่ากับ30องศา เพราะว่าเป็นมุมที่ฐานของ สามเหลี่ยมหน้าจั่ว อันนี้ควรต้องรู้นะ ไม่ทดให้ดูแล้วกันนะ อันไหนที่มันไม่ยากก็จะอธิบายแล้วก็เขียนในรูปให้แล้วกัน ตอนนี้มาถึงมุมไหนละ โอ้ ได้ตัวช่วยมาเยอะแล้วนะ ตอนนี้มี30 30 30 มี120เอาตรงไหนต่อดี เราจะเห็นว่า มีมุมหนึ่งที่เรารู้เพิ่มก็คือมุมตรงนี้ ด้วยความที่ไอ้มุมตรง C ตัวนี้มันเป็น120องศาใช่ไหมล่ะ ตรงนั้นมัน30ตรงนั้น30แปลว่ามุมตรงนี้ก็ต้อง60องศา ถูกไหม ได้แค่นี้แล้วนะ มีตัวช่วยไหม คือถ้าเราทำจนแบบ ไม่รู้ว่าจะใส่มุมอะไรเพิ่มแล้วเนี่ย เราก็จะทำการเริ่มกำหนดตัวแปรละ คือไม่รู้จะไปไหนดีละ ตัวแปรดีกว่า ตั้งชื่อแล้วกัน ให้มุม AMB เป็น A แล้วกัน อันนี้เราก็ให้ มุม AMB เนี่ย มีค่าเท่ากับมุม A ไป คือเวลาทำโจทย์พวกนี้นะ เราก็คาดหวังว่าเดี๋ยวไอ้ตรงเนี้ยมันคงจะไปทำให้มันถึงสิ่งที่โจทย์ถามแน่ๆ ในเมื่อ AMB เนี่ยเป็น A นั่นแปลว่า NMC ก็ต้องเป็น A ด้วยจริงปะ AMC แล้วก็จะมีค่าเท่ากับมุม NMC เหตุผลเพราะว่าเป็นมุมตรงข้าม โอเค มีตรงไหนเพิ่มอีก ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าเรารู้มุม NMC แล้วเป็น A แล้วเราก็รู้แล้วว่ามุม MCN เป็นมุม 60 องศา ใช่ปะแต่มันก็ยังไม่รู้เพิ่มอ่ะเราก็ยังไม่รู้ไอ้มุมสีแดงตรงเนี้ยไหนๆตรงเนี้ยเห็นปะเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นเท่าไหร่ดี แล้วมันก็ยังมาไม่ถึงด้วย แต่ว่าเราเอะใจอย่างหนึ่งคือ โจทย์เนี่ยมันให้ AM มาเท่ากับ CN ใช่ไหมเรายังไม่ได้ใช้ข้อมูลตรงนี้เลย ใช่ปะแต่ว่าเห็นจากรูปที่เขียนให้ไหม เราจะเห็นว่าจากรูปที่เราเขียนให้เนี่ยที่มันมีว่ามี AM เท่ากับ CN เนี่ยแล้วก็มี AB เท่ากับ CD ด้วยนั่นแปลว่าเราน่าจะใช้ความรู้เรื่องสามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการนั่นเองก็คือ จากรูป เราจะได้ว่าสามเหลี่ยม ABM มันเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม CD แล้วก็ N นั่นเองเหตุผลเพราะว่าอะไร เหตุผลเพราะว่าอันแรกก็คือมี AM ใช่ไหมเท่ากับ CN ก็อันนี้โจทย์กำหนดให้แล้วก็จะมี AB ใช่ป่ะเท่ากับ CD อันนี้ก็คือด้านของหกเหลี่ยมด้านเท่ามันต้องยาวเท่ากัน แล้วก็อันสุดท้ายเราก็มีมุมถูกไหมก็จะมีมุม BAM BAM เท่ากับมุม NCD แบบนี้ อันนี้โจทย์กำหนดให้ ในความเป็นจริงไม่เขียนละเอียดขนาดนี้นะเวลาตอนทดเนี่ย ส่วนนี้ก็ สมบัติของหกเหลี่ยมด้านเท่า แล้วก็ข้อ3ก็จะเป็นฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ที่มุมยอดเท่ากันเพราะฉะนั้นจาก3อันนี้ก็เลยสรุปได้แล้วว่าสามเหลี่ยม2รูปนี้เท่ากันทุกประการแบบด้านมุมด้าน นั่นเองโอเคพอเรารู้ว่ามันเท่ากันทุกประการแล้วใช่ไหมนั่นก็แสดงว่ามุมในรูปตัวนี้ ก็ควรจะเป็น A ด้วยจริงไหม มุม CND นั่นเองเพราะเท่ากันทุกประการแล้วเนี่ยมุมที่มันสมในกันมันก็ควรจะมีค่าเท่ากันทำให้เราได้มุม A มาเพิ่มแล้ว แล้วก็ไปไหนต่อดีเริ่มใส่ข้อมูลเพิ่มนะ เราก็ได้ว่ามุมตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะได้ว่ามุม BMC เนี่ยมีค่าเป็น180ลบด้วย A มุมนี้นะเพราะว่าเป็นมุมบนเส้นตรงใช่ป่ะแล้วก็จากความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถไปถึงมุมตรง MNC ได้ใช่ป่ะเราวาดรูปมันนิดนึง ตรงนี้เป็น MNC ตั้งชื่อตรงนี้มุมตรง MNC เนี่ยว่าเป็น B แล้วกัน แล้วเราก็จะได้ว่ามุมตรงนี้เป็น180ลบ A แล้วก็ C ตรงนี้มุม MMC เนี่ยไม่ใช่ MCN เนี่ยเป็น60องศา อ่ะซึ่งแน่นอนว่าเราจะรู้สมบัติใช่ไหมว่ามุม180ลบ A มันจะมีค่าเท่ากับ B บวกด้วย60องศา มุมภายนอกสามเหลี่ยมจะมีค่าเท่ากับมุมภายในสามเหลี่ยมสองด้านที่อยู่ตรงข้ามรวมกัน จากตรงนี้สุดท้ายแล้วสิ่งเราต้องการคืออะไร โจทย์เนี่ยอยากหามุมแป๊บหนึ่งนะลืมชื่อ BND ใช่ไหมซึ่งมุม BND นั้นน่ะมันก็คือมุม A บวก B นั่นเอง นั่นแปลว่าตอนนี้เรามาถึงปลายทางแล้วเนี่ย เพราะว่าโจทย์อยากได้มุม A บวก B ใช่ป่ะเราย้าย A ไปบวกฝั่งนู้นก็เป็น A บวก B ย้าย60มาลบฝั่งซ้ายก็กลายเป็น120เพราะงั้นก็เลยได้ว่า A ลบไม่ใช่ A บวก B มีค่าเท่ากับ180ลบด้วย60ก็คือ120องศานั่นเองจบแล้วในที่สุดก็มาถึงปลายทางแล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยสรุปได้ว่ามุม BND มีค่าเท่ากับ120องศานั่นเองให้สังเกตว่าส่วนใหญ่ทุกครั้งที่โจทย์ให้ข้อมูลอะไรมาเนี่ยมันจะต้องได้ใช้สักจังหวะแน่นอนใช่ป่ะโจทย์ระดับผู้แข่งขันพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่มักจะไม่ให้มาเกินอย่าลืมนะเราอยากได้ A บวก B ก็คือมุม BND นั่นเองตอนนี้ก็เลยได้คำตอบเป็นมีค่าเท่ากับ120องศาเดี๋ยวมีเลขาคณิตอีกหลายข้อโอเคไปต่อกันที่ข้อถัดไปกัน